ว่าหนาวไง
อ๋อ ไม่นะเขาเปิดแอร์เย็นจริงคุณแม่
แลติดง่ายจัง
พี่จุ๋มหนาวปะ
เฉย
อุ้ย
ชินแล้วไง
อ๋อ แต่หนูขึ้นมาทีไรหนูก็หนาว
แต่ว่าตอนถุงขึ้นมาตอนเอากาแฟมาให้ก็วู้ <laughs> จุกแบบวู้
ๆหนาวอยู่
หนาวเขาเปิดแอร์เย็นมาก
เสียงคนปิดประตูนะ หรือจะเป็นพุทธ หรือเป็นลี
น่าจะ มีเสียงคนเดินขึ้นมาจริงด้วย
วันนี้หนูจะ ช้อปปิ้งค่ะ
พี่เก่ง
ฐานะอย่างเรา
พี่เก่งก็มาแล้ว
ก็ไปที่ไหนไม่ได้หรอกการช้อปปิ้งนอกจาก ประตูน้ำ ที่สุดละ ใช่ไม่ได้ไปนานมากอย่าทำว่าไม่ได้ไปนานไม่ได้ออกไปไหนนานมากเวลาเราออกไปจากบ้านบางทีนึงทุกคนเหมือนไม่ค่อยได้ไปห้าง แม้กระทั่งพี่ปู บอ มาจากลาวเหรอคะสักอย่าง สบายดีเป็น เอฟ ซี จากลาว เดี๋ยวจะไปลาวอยู่นะ ยี่เท่าไหร่นะยี่สิบสองยี่สิบสามป่ะพี่จุ๋มหรือยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบสามยี่สิบสี่
ยี่สิบสองยี่สิบสาม
ยี่สิบสามยี่สิบสี่
ยี่สิบสองยี่สิบสาม
อ่ะแล้วยี่สิบสี่ทำอะไรอ่ะ
ยี่สิบสี่กลับ
ไปยี่สิบสามกับยี่สิบสี่ไม่ใช่หรอ
ยี่สิบสองยี่สิบ
เออ
ยี่สิบห้าคุณหมูมีงาน
สาม
ก็คิวบอกอยู่ว่ายี่สิบสี่อยู่ลาว
นี่
เอ้าแล้วคิวบอกว่ายี่สิบสี่เราอยู่ลาว
ตอนแรกลงไว้อย่างนั้นไงตาราง
สุดท้ายคิวไปกับเราปะ
ไม่ได้ไป
ไม่คิวไม่ไปอ่ะ
เม็ด
เม็ดเยอะมาก
เอ้ยหรือไป เม็ดมากอยู่แล้วคิวอะ
อืม
มากอนันต์ปะ
สุดๆ
แก้วมังกรสุด
เม็ดมากอนันต์
เม็ดน้อยหน่า
ๆน้อยหนามันน้อยไปมังกรค่ะ เยอะมากๆด้วย ประมาณพันหมื่นเม็ดในนั้นน่ะ แก้วไอ้น้อยหนามันยังแบบเม็ดใหญ่แล้วก็แบบ ประมาณสิบเม็ดอย่างเงี้ย
ปู่และได ทำมาลาวข้ามหยังแปลว่าอะไรจุ๋ม
หืม
ไม่ใช่ละ
ไหน
ปู่ปู่
อ่ะลองให้เจ้าของภาษาเขาอ่าน
แรงใด ท
ไหนนะ
ดูดิ
ำมาลาวข้ามหยัง
อยู่แขวงใด คันมาดาว บ้านหยังเขาถามว่าไปแขวงไหนถ้ามาดาวอยู่บ้านไปประเทศลาวอยู่บ้านไหน
อ่า
คำพูดหนูตอบพูดอย่างนี้มีมีอยู่จริงไหม
ไม่มี
ไม่ไม่มีตั้งแต่ปู่แล้ว
มันอ่านภาษาอะไรก็ไม่รู้
คำว่าปู่มาจากไหนเจ๊
ไปเวียงจันทน์ เขาว่าพี่จุ๋มพูดดูคุณ ใช่ไหมแก้วมังกรมันเม็ดเยอะ
เขาบอกว่าตัวมัน ใช่แม่หนูตาขึ้นเส้นเลือด
อุ้ย
ไปเวียงจันทน์เวียงใจ
เวียงจันทร์จ้าจะไปหาแม่สีเมืองพี่จุ๋มเตือนหนูเอามุกไปด้วยนะ
อุ้ย
มุกมุก
ได้
หรอ หนาวคอมากคุณนะ
มีอยู่แล้วเนาะ ฝากพี่เก่งไว้อีกปะหรือไม่ได้ฝาก
จ๋า ฝากอะไร
มุก
มุกอะไร
พี่เก่งมาแล้ว
ฝากมุกอะไร
หนาวป่ะตรงนั้นนะพี่จุ๋ม
ได้ฝากไหม
ปิดแอร์เลย
ฝากมุกพี่เก่งไว้ไหม
มุกอะไรวะ
ที่ผมว่าจะไปให้แม่สีเมืองไงคะ
เออจำไม่ได้
ไม่ได้ฝากเมื่อรอบก่อนนู่นที่ฝากไว้
น้องแก้มจำไม่ได้อะจุ๋ม
อาจจะไม่ได้ทำรอบนี้ค่ะ
คืออะไร
ก็ผมว่าจะเอามุกเตือนด้วย
โทษหนูจำได้อยู่ฝากไว้กับแม่สีเมืองเลยตอนนี้ข้างล่าง
ฝากไว้อยู่ใช่ไหม เออเห็นไหม อุ้ยจะบ้าบุญบาปคุณหนุ่มถ่ายรูปพี่พี่เก่งถ่ายรูปมอนดี้ให้เมื่อวานนี้
มอลลี่อะไรวะ
ที่เป็นรูปเหมือน
แล้วทำไมต้องชันหูแล้วเขาเอาฟอยล์ออกมา
เหมือน เหมือนธาตุเหมือนเหมือนไอ้นี่น่ะคุณบุ๋ม เหมือนประตูชัยน่ะ
เหมือนเนอะ
เหมือนมากแล้วก็มีเหมือนที่ภาพพวกเราจับมือกันถ่ายรูปน่ะ
ใช่ให้ตัวดูดิ
เออเออ
เดี๋ยวให้อีตัวดูว่าเหมือนไหม
หรอ
ใช่อีตัวภาพที่พวกเราไปถ่ายกันที่ถ่ายคอนเทนต์แล้วก็
พี่จุ๋มเอาเอาเอากิฟมาคืนที่ก่อนกิฟซิลีนคืนยัง
ห้าคนที่เราจับมือกันกับไอคิวน่ะ คืนนะค่ะ
เอาเหรอ เร็วกว่ากูอีก
จุ๋มนึกขึ้นได้จุ๋มก็จับเลยค่ะ
ทำคลิปสั้นลงต่อต่อช็อปที่แพทหน่อยแม่อยากดู
ทำอะไรนะ
คลิปสั้นลงต่อต่อ
ก็ทำแล้วไงไม่ดันฟีดให้ด้วยซ้ำ หน่อยอ่ะ
สวัสดีฮะ อุ้ยเป็นอะไรอ่ะ
ตัว ตัวนี่มุมเนี้ยเหมือนปะ
เออจริง
ที่พวกเราจับมือกันได้ขึ้นนะแล้วแบบ
ใช่
อ่ะให้คนดู
ใช่
เหมือนปะ
โคตรเหมือน
ถ้าใครดูพี่ตูบนะ
ใครจำรูปได้มั้ย คุณแม่
เนี่ยเหมือนไหม
หนูมีรูปอยู่
เหมือนไหมที่เราที่เราไปถ่ายคอนเทนต์กันที่เวียงจันทน์นะหน้าประตูชัยน่ะอันนี้รูปมาจากหุ่นพี่มอนดี้เห็นปะเหมือนปะ
นี่นี่
ใส่อันนี้ไหมไม่ใส่วิเวียนไหม
อืม
คอยาวกว่าไหมพี่จุ๋ม
ดี
ไปดูกันว่าเหมือนเขาบอก
ฮะ คอยาวกว่าคอยาวไปปะ
ไหน
เฮ้ยคอยาวไหมหรือว่าอันนี้น่ารักกว่า
ก็ยาวนะคะ เออสั้นน่ารักกว่า
เอาอันสั้นน่ารักกว่าเอาอันยาวออกก่อน
สั้นน่ารักกว่า เหมือนเขาบอกมีแต่คนว่าเหมือนนี่ไง สวยค่ะเอาเอานี่คนละเรื่องกัน ถอดยัง
ก่อนละ
ตามเก่ง
ปิดแอร์ อาจจะมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาตั้งแต่พี่ ไลน์หาเขาแล้ว
หนาวมาก หนาวคุณนาย
หิมะจะตกหิมะจะตกอันนี้มีแต่ถุงเปล่าถุงเปล่า
โจมาออกให้หน่อย ต่างหูเอา
อีแกง
เอาสี
เขาวิ่งไปไหนวะ
เขาคงได้ยินหรอ
แต่นี้ก็น่ารักนะ
นี่ไม่ทองแม่งทิ้งเลย
แต่นี้ก็น่ารักอ่ะ
ฮะ
แต่สีนี้ก็น่ารักอ่ะ อันนี้ไม่เอาละพลุงพลังเกะกะ หรือใส่ต่างหู แล้วก็ ใส่แหวนเพชรเม็ดจิ๋ว
อันนี้มีข้างเดียวเนี่ย
ใส่แล้ว มีไหมล่ะพี่จุ๋ม แล้วคออ่ะ
ก็นั่นไงเมื่อกี้เนี่ย
มันจะตีกับไอ้นี่ปะ
ไหน
มันจะตีกับ
เข้าไป
ต่างหู หรือเปลี่ยนต่างหู
ก็ต้องเปลี่ยนของเป็นวิเวียนแทน
ใช่ปะ
อืมอ่ะ
อ่ะ
เปลี่ยนของเป็นวิเวียนแทนที่เราเคยใส่
นี่ไง
ใช่
ให้เขาดูหน่อย
เหมือนจริง
อืม
เบื่อ มีคนใหม่ไหม
อ่ะอ่ะอ่ะ ยาวสวย
แต่ต้องวิเวียนแหละถูกต้องมันจะได้แบบแมท
อันสีโรสโกไม่ได้
โอ้ยหนาว
น่ารักเห็นไหมวิเวียน
วิเวียนติดหูเราไปไหนหมดวะ
ชาแนลเหรอ จริงแล้วไปอยู่บ้านพีทปะแล้วหาไม่เจอ
ฮะ กล่องนั้นมีไหมพี่จุ๋ม
ไม่มีเลย พี่หาพยายามหาให้คุณหนุ่มแล้วไม่มีเลย
ใช่ปะ
พี่หาอยู่บ้านเก่าก็ไม่มีแต่กล่องเปล่า
หรือว่าไปเอากล่องข้างล่าง ข้างล่างก็มีเอาอันข้างล่างแม้เล็กๆให้มันติดหูหน่อย
ข้างล่างอะมี
ไม่ติดหูแล้วไม่น่ารัก
ได้เป็น
หากิฟก่อน เจ๊ติดกิฟสิ
ลงไปหาข้างล่างก็ได้ค่ะ
ใส่กระเป๋าอะไรดี
นี่คืออะไรของผมผมผม อันนี้วิเวียนหัวเหรอ
ไม่รู้
ไม่มีกิฟเหรอ
อยู่กระเป๋าใบไหนดี นี่ไหมล่ะพี่จุ๋ม
หืม อีข้างนี้ไปไหนวะ
ตัว พาน้องออกไปเฉิดฉายบ้าง
อืม
ได้ปะ
ได้
เนาะพี่จุ๋ม
จ๋า
ใส่ของได้เยอะด้วย
นั่นแหละ
เหรอ
นั่นแหละ
สวยปะเนี่ย
ก็อาจจะยัง
ก็อาจจะไม่ อ่ะงั้นเป็นสีแดง
เฮ้ยนี่ไง
ไม่เข้า
ใช่เหรอ
เอาเอ็มเอ็มเก็บทีมก่อน
หรืออันนี้ อ่ะนี่อ่ะ สีเงิน
อ่ะจบ
อืม
หรือเอาธรรมดาไหม จะได้ไม่ต้องดูแล
อ่ะ เพราะว่าเป็นวันช้อปปิ้ง
Yeah จบ
นี่
ไปอยู่ที่เดิม
เขาธรรมดาแล้วก็ให้เข้ากัน
แล้วชาแนลคุณสีดำไปไหนวะ
รู้แล้ว
นี่ไงเอา
พวก
นี่นี่
ขอบสีดำๆนะไม่ใช่
แล้ว
คุณบุ๋มมันมีอันนี้ปะ
หรือจะเป็นใบนี้
อันนี้ไม่เอามันขอบทองไหม
นี่ไง
ไม่ได้ใช้นานละ
ก็เบื่อแน่
ไม่ใส่วิเวียนดีกว่ามันจะเป็นแบรนด์เดียวกัน
ไปใส่ข้างล่างไปใส่ข้างล่างไป
โอเค
ไป
อันนี้แล้วกันอะ
อ่ะจบ
เวียนวิจัย
วิเวียนวิท
วี
ล้อหาล้อหล่อ
หายแล้ว
เออเลิศว่ะมันหาล้อเร็ว
เสือไปเจอนู่นปะ
ใช่ สีตก
เสือ